นะ อะไรล่ะ เล่นกลองแล้วทำไมเสียงแหบอ่ะ ใหญ่
เดินเข้ามาเลยนะ
เหนื่อยนะแล้วทำไมน้ำหนักไม่ลงเลยล่ะ ดูลูก อะไรครับด้าน ศรีสะเกษ
ไปเชิญเลยครับเชิญเลย
แล้ว ขัดแย้งอะไรกันมากๆป่านนี้ไม่ได้แล้วตรงนี้ผมจะปิดไปว่างนะ
ครับ
แก้ปัญหาให้ประเทศชาติได้ครับ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ขออนุญาตนะครับซ้อนไหล่นะครับขออนุญาตนะครับมองกล้องนะครับหนึ่งสอง
จ้ะ
ที่อนุสาวรีย์
อืม
สุรนารีวิทยานะครับเสิร์ฟ
อ่านะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีมาก จะมาไปกลับไป